นักเรียนคะสวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนหัวหน้าชั้นค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้นะคะอากาศสดชื่นแจ่มใส ฝนไม่ตกแล้วเนาะนะคะอ่ะนะคะคุณครูวันนี้คุณครู เชิญนักเรียนให้นักเรียนมาวันนี้นักเรียนอยากรู้ไหมว่านักเรียนต้องมาทำอะไร
อะไรอ่ะน้ำพริก
ดูต่อหน้านี้นะนักเรียนอาจว่าจะเป็นน้ำพริกใช่ไหมเพราะว่าเห็นครกเห็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณครูจะถามนักเรียนก่อนว่าการแปรรูปอาหารสู่อาชีพเนี่ยค่ะนักเรียน ได้แก่อาชีพอะไรบ้าง
แม่ค้
แม่ค้า
แม่ค้าอะไรอีกอะไรอีก
แม่ค้าขายของป่า
พูดดังๆค่ะแม่ค้าขายของป่าเพราะว่าเห็ดอะไรคะเราจะเห็ดอะไร
เห็ดลม
อ๋อเห็ดลมได้เก็บมาจากป่าทีนี้คุณครูจะถามนักเรียนว่า เห็ดลมที่เราได้มาเนี่ยค่ะ เราสามารถนำมาประกอบแปรรูปอาหารเป็นเมนูอะไรบ้างอ่ะขอสักตัวแทนสัก 2-3 คนสิคะอ่ะออกมาค่ะ เอามาหาคุณนิ้วนี่ก็ได้ค่ะได้แก่อะไรคะ
น้ำพริกเห็ดลม
น้ำพริกเห็ดลมอ๋ออะไรอีก
แหนมเห็ดลม
แหนมเห็ดลมอะไรอีก
ทัฟเฟิล
ทรัฟเฟิลเก่งมากสามารถแปรรูปได้หลายอย่างเลยใช่ไหมคะอ่ะแล้วที่บ้านของหนูอ่ะ ทำอะไรบ้างแปรรูปอะไรแปรรูปเห็ดเนี่ยไปทำอะไรบ้าง
เอาไปทำน้ำพริกเห็ดลม
น้ำพริกเห็ดลมใช่ไหม ได้ทำอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกคะ
เอาไปแกงค่ะ
เอาไปแกงแกงเสร็จแล้วอะไรอีกทำอะไรได้อีก
มันเหลือแล้วย่าก็เอาไปทำแหนมเห็ดลมค่ะ
อ๋อ ที่บ้านนักเรียนก็ทำแหนมเห็ดลมได้ด้วย
ค่ะ
เก่งทำอะไรได้อีกคะอะไรอีก มีอะไรอีกทำอะไรได้อีก ทำอะไรได้อีกเห็ดลมได้ทำอะไรได้อีก จำได้ไหมที่โรงเรียนอะไรนะคะ
ไส้อั่ว
ไส้อั่วนักเรียนจำได้ไหมว่าโรงเรียนเราเห็นพี่เขาทำอะไรขาย พี่เขาทำเห็ดอะไรขายจากเห็ดอะ
เห็ด
เห็ดอะไร
เห็ดลม
เห็ดลมทอดสมุนไพรก็ทำได้ใช่ไหม สิ่งเหล่านี้ต่างๆนี้แล้วล้วนแล้วแต่เป็นการแปรรูปอาหารวันนี้เราจะแปรรูปอาหารเกี่ยวกับเห็ดลมนะคะเห็ดลมนี้วันนี้นะคะ เราจะแปรรูปอาหารทำเมนูน้ำพริกตาเห็ดลมตาแดงน้ำพริกตาแดงเห็ดลมนะคะน้ำพริกตาแดงเห็ดลมนะคะมาดูส่วนประกอบก่อนนักเรียนมาดูนะคะ น้ำพริกตาแดงเห็ดลมอันนี้ได้มาจากเห็ดลมแห้งนะเก็บมาจาก ป่าแล้วเอาไปตาก ตากเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาทำแบบนี้ก็ได้นะคะเป็นยีเป็นฝอยๆอย่างนี้ก็ได้ อันนี้เก็บไว้ได้นานไหม
นาน
ถามหน่อยว่าเห็ดเนี้ยเก็บได้นานไหม
นาน
เป็นปีไหม เป็นปีเลยเป็นปี2ปีเลยใช่ไหมคะเห็ดแบบนี้ถ้าเราตากแห้งอย่างนี้แล้วเก็บไว้ได้เป็นปี2ปีเลยนะคะเอามาประกอบอาหารอะไรได้อีกอย่างอื่นได้อีกไหมเยอะ ได้เนาะ อันนี้นะคะพอเราดีอย่างนี้ได้มาแล้วปุ๊บจะได้เป็นอะไรคะ เอามา ตำนี่ตำอย่างนี้นะคะตำอย่างนี้เป็นอะไรเป็นเห็ดอะไรเห็ดลม
ลมฝอย
ฝอยหรือเห็ดลมป่นนั่นเองนะคะส่วนประกอบในการตำน้ำพริกตาแดงเห็ดลม หนึ่งเมนูหลักของเราเลยคือเห็ด
เห็ดลม
ต่อไปเป็นอะไรคะ
พริก
พริกแห้งคั่วแล้วนะต่อไปเป็นอะไรคะ
กระเทียม
กระเทียมนะคะเป็นกระเทียมกระเทียมแล้วอะไรอีก
ปลาร้า
ปลาร้า สุกนะคะปลาร้าสุกแล้วก็มีอะไรคะ
เกลื
เกลือเสร็จเรียบร้อยมีน้ำตาล
ปี๊
ปี๊บนะคะกรรมวิธีนะคะวิธีทำนะคะนักเรียนขั้นแรกเลยก็คือตำพริกกับกระเทียมนะคะตำพริกกับกระเทียมแล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะอย่าใส่เยอะนะเพราะเกลือมันจะทำให้
เค็ม
เค็มตำให้ละเอียดเลยตำละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ นำนะคะขั้นตอนที่2ก็นำปลาร้านำเห็ดลมฝอยแล้วก็
น้ำตาลปี
น้ำตาลปี๊บนะคะตำคลุกเข้าให้เข้ากัน นะแล้วก็นักเรียนก็ชิมด้วยว่ามันจะเค็มไหมถ้ามันไม่เค็มนักเรียนก็เอาปลาร้าใส่อีกนิดนึงนะอย่าใส่เยอะนะคะเดี๋ยวจะเค็มนะแนะนำได้แค่นี้นะคะอ่ะคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ เลือกถาดแล้วนำไปตำตามจุดที่คุณครูเตรียมไว้ให้นักเรียนได้เลยอ่ะไปเลยค่ะ เลย ลืมไปว่า เธอต้องเลือกกลุ่มกันก่อนนี่นาใช่ไหมเธอจะไปตำเลยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนเลือกกลุ่มก่อนนะคะ มีอยู่3กลุ่มนะคะมีอยู่3จุดนะคะนักเรียนจับกลุ่มกันเลย
นี่
ฮะนักเรียนเลือกจับกลุ่มกันเลยพร้อมยังเลือกอะไรยังพี่ไนท์อยู่กับใครคะ พี่ไนท์อยู่กับใคร อยู่กับใคร พี่ไนท์อยู่กับใคร พี่โน้ตบุ๊กอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่อยู่ด้วยกัน
อ๋ออ่ะเชิญจ้าเอาไปเลยเลือกไปเลย
เดียว แล้วคุณอยู่กับไอ้สองสาม อยู่ไปไหน
เอาเลยค่ะตามเลย
กับเฟรม
ของเองบ้าง บุ้งอยู่กลุ่มไหน บุ้งมาอยู่กลุ่มนี้ก็ได้ เออ ลืมเหรอเลือกนี่เฟรมพี่ไนท์พี่ไนท์อยู่กลุ่มใคร
ประวัน
พี่ไนท์อยู่กลุ่มนี้ ใช่ไหมที่คุยกันเมื่อกี้อ่ะ เออ อ่ะ ทำเลยค่ะทำเลย อ่ะคุณครูมีอุปกรณ์ให้นักเรียนครก
เอาพริกหมดเลยเอาใส่กันก่อนไหม
แล้วก็ ทัพพี ช้อน เออ ใครจะเป็นคนตำใครจะเป็นคนปรุงทำเลย
2 กรัม
หมดหมดเลย
อ่ะใส่ตาก่อน
ใครจะตำอ่ะก็ตำก็มาทางนี้สิคะ เออ
เอาเกลือด้วยเอาเกลือด้วยเกลือด้วย
อ่ะฝั่งนู้นมาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้ มาทางนี้ เออ
ก็บอกว่าเอาพริกใส่
ใส่เลย ใส่เลย
หมดเลยเหรอ
แล้วแต่น้อง
นะ
แล้วแต่น้อง
ใส่
พริกอะแล้วแต่น้อง
หมดเลย
เออ ถ้าตำน้ำพริกแล้ว ใส่ไปเลย ใส่ไปหมดเลยก็ได้ หรือจะเหลือก็ได้ แล้วแต่น้องอ่ะ อ่ะระวังระวัง เอาตำอีกหน่อยนึง เอาใส่อีกหน่อยนึง ใส่ไปเลย ที่โน้ตบุ๊กมาใส่ไปเลยใส่หมดเลยก็ได้พี่ก็ เพราะว่าเราตำน้ำพริกอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวมันเผ็ด ใช่ไหม เออ อ่ะ เออ อันนี้ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่เครื่องปรุง
ตำแรงๆนะ
ตำให้ละเอียดเลยที่รักตำให้ละเอียดเลย เดี๋ยวนักเรียนดูด้วยนะปัญหาของนักเรียนในขณะที่นักเรียนทำอยู่นะคะ มีปัญหาอะไรบ้าง อย่าลืมนะ ออกมานำเสนอด้วย
ทำอะไร
ตำให้ละเอียดของหนูรู้สึกว่าอะไรคะ ของหนูตำกระเทียมไม่ละเอียด เออ เอามือช่วยกันป้องหน่อย ป้องมือหน่อย เออ ตำไปเลย ฉุนเหรอคะ ตำเลยตำเลย ใช้ทัพพีด้วยก็ได้ ได้เอาตำไปเลย ข้อแข็งๆอ่ะถ้าข้อแข็งๆตำ เออ ตั้งใจตำตำให้หมด ไม่เหลือ โอ้ เป็นไงคะ ได้ไหม
ละเอียดยังละเอียดแล้ว
ดังใช่ไหม
กระเทียมไม่ละเอียด
เกิดเหตุในขณะตำคือมันดังสนั่นทุ่ง
เหมือนว่าพี่บุ๊คคนดังเลย
เออ
ว่ามันเป็น
ตำแรงๆพวกข้อมือตำแรงๆ
ตำเหรอ
ตำค่อยๆเข้ากัน เออ เอาเลยเอาเลย
เอาใส่ เอา
อ่ะช้อนก็ได้ก็ได้ทัพพีก็ได้ช้อนก็ได้แล้วแต่เรา
ตำให้ละเอียดก่อนตำละเอียด
อันนี้ใส่ยังอันนี้ใส่ยัง
เขาใส่
ได้ยังไงก็ได้
ไม่
เออ อันนี้ใส่ยางปลาร้าเนี่ย เออใส่แล้ว
ไม่แตก
ปลาร้าปลาร้า เออเก่งข้อแข็งๆลูกข้อแข็งๆ เก่งเก่งเก่งได้ไหม
ไม่อยากนะ
ละเอียดไหม
ได้ยัง
ได้หรือยังยังไม่ได้ค่ะกระเทียมยังไม่ละเอียดเลย <laughs> ตำแรงๆไหม
เราต้องตำกระเทียม
เราต้องตำอย่างนี้เราต้องตำอย่างนี้ โอ้ยอันนี้มันแกงนี่ เห็นไหมต้องตำอย่างนี้เลยลูกตำอย่างนี้เลยนี่ ตำอย่างนี้เลยนะคะ เออนั่นละ เยี่ยม เออนั่นแหละก็ตำไปเลยตำรัวๆเลย อย่างนี้เลยนะ
ของน้องหนัก
เออของเราแต่ว่าตำอย่างนี้ละเอียดเร็วนะ
เดี๋ยวมันจะตำ
ทำอย่างนี้เลยอ่ะ
กระเทียมละเอียด
ขยับไปขยับหน่อยให้พี่เขาทำหน่อยเออพี่บุ๊กมาทางนี้สิลูกเออแล้วพี่บุ๊กจะได้เอานี่ใส่ให้เอาปลาร้าใส่ได้ยัง เหรอตำให้ละเอียดก่อนมือพี่ถือไว้อย่างนี้เออ นั่นละนั่นละตำเป็นโลด
ละเอียดเกิน
จ้า เออนั่นละนั่นละเก่งมาก
กลุ่มพี่บุ๊กจะละเอียดกว่าเพราะว่ากลุ่มพี่บุ๊กมันเป็นสาก
เป็นสากไม้เป็นสากโคกเนาะเป็นสากอะไรเป็นสากหิน
เป็นสากใช่เพราะมันจะแหลมกว่า เราเป็นสากไม้
อ่ะ เสร็จยังลูก
ยังได้
ยัง อ่ะแล้วเราจะใส่ต่อใส่เลยใส่หมดแล้วเหรออ่ะทำให้ละเอียดหน่อย
อุ้ยเป็นคนกูก็ได้
ตำอีกให้ละเอียด
แต่เรา
ตำให้ละเอียดนะคะเพราะว่า ตาพริกต้องละเอียดใช่ไหม ข้าว
แอบ
เป็นเล็กหนึ่ง
เอานี้ออก ไหนอะ
ตำแรงๆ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  คลุกด้วย อ่ะยกอันนี้ก่อนคลุกก่อนอ่ะแม็กน้ำคลุกดิคลุกอ่ะจับหน่อยจับหน่อยจับคลุกกัน
เพราะว่ามันไม่ละลาย
อ่ะ
ไม่ละเอียด
มันไม่เอียดเลย
ตามปวดแขนแล้วเนี่ย
ค่ะ อะไรเห็ดลมใส่หรือยังใส่เลย
นี่
นี่ใส่หมดเลย
ใส่หมดเลยนะ
ตำไปเลยลูกตำไปเลย
ของเรามันดู
โอ้ย
มันจะเล็กกว่า มันต้องสูงๆกว่านี้
โอ้ใส่หมดเลยเหรอคะ
ใส่หมดเลย
เอาส่วนอื่นใส่เลย เอาส่วนอื่นใส่เลย ตามใจน้องใส่มากใส่น้อย เลย เลยตกแล้ว ระวังระวังอย่าถ้าตกแล้วไม่ต้องเก็บขึ้นไปนะมันไม่ถูกสุขลักษณะ ตามแล้วมือถือด้วย จับช่วยกันจับครบ ใส่ยัง
ใส่แล้วครับใส่แล้วค่ะ ใส่
ตำเลยตำเลยที่เหลือตำเลยตำเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ตรงนี้บ้าง
ใส่นี่หมดเลยใช่ไหม
ค่ะใส่เลยค่ะ ใส่หมดเลยลูกเห็ดลมกลนอ่ะ เสร็จแล้วก็เอาใส่เรียบร้อย ละเอียดยัง
ละเอียดแล้ว
ถ้ากลุ่มไหนละเอียดแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วก็ตักใส่ถ้วยไว้เลยอันนี้ยังไม่ได้เลยอีกนิดนึงลูก อ่ะ
วันนี้ได้หรือยัง
คลุกกันก่อนคลุก
ได้แล้ว
ได้ละได้ละ ค่อยๆตักนะคะ
มันเหนียวอ่ะมันติดเลยอ่ะ
ค่อยๆตัก ตักแล้ววางไว้ตรงนี้เลยนะเดี๋ยวเตรียม present นะคะ
เร็วๆอย่าแก้ทุกอย่างนะ
ตำให้ละเอียดเลยลูก อ้าว
ได้แล้วได้แล้ว โอ้
ก่อน
ยากอ่ะไม่ไหนจะเอาไม่หมดอ่ะ
ยกก่อนยกก่อน
อันเนี้ย ไม่ต้องใส่อันนี้นะ
อ้าว คลุกเคล้าให้เข้ากัน ลูกทำแรงๆทำแรงๆ
ตัดเรา
กลุ่มนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอคะเอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะนักเรียนเนาะเดี๋ยวเราจะให้คนที่เสร็จ ตำเสร็จแล้วออกมา present ก่อนนะคะแล้วส่วนที่ยังไม่เสร็จก็ตำกันไปเรื่อยๆนะคะอ่ะขอเชิญปรบมือ คนที่ทำคนที่ว่างอยู่ปรบมือให้เพื่อนที่เสร็จหน่อยออกมานำเสนอผลงานของตัวเองหน่อยเร็วอ่ะเชิญมาค่ะ
หนักมาก โอ้โหหนัก
อ่ะ present ผลงานของนักเรียนนะนักเรียนถอยมาหน่อยนึงถอยมาอีกหน่อยนึงอ่ะ
หันหน้าไปทางไหน
โอเค เห็นไหมคะเห็นใช่ไหมคะอ่ะนักเรียนคะเอาดูหน่อยนึงตามไปด้วยดูไปด้วยนะคะ ตามไปด้วยดูไปด้วยอ่ะ นำเสนอผลงานของนักเรียนนักเรียนอธิบายไปหน่อยซิกลุ่มของหนูได้ตำน้ำพริกแล้วเป็นยังไงอธิบาย
รู้สึกว่าตำน้ำพริกไม่ค่อยเข้ากัน
ตำน้ำพริกไม่ค่อยเข้ากันใช่ไหมคะต้องตำนานใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
อ่ะแล้วพอชิมหรือยัง อ้าวทำไมตำแล้วไม่ชิมไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวค่อยไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์เนาะอ่ะ ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะเพื่อนเขานำเสนอผลงานของตัวเองแล้วส่วนประกอบลืมไปส่วนประกอบได้แก่มีอะไรบ้าง
มี พริก มีกระเทียม มีน้ำตาลปี๊บ มี เห็ดป่น
เห็ดป่น
มีเกลือ
นะคะแล้วทำอะไรพอได้อย่างนี้แล้วเอาไปทำอะไร
ตำ
ตำคลุกเคล้าให้เข้ากันใช่ไหมคะแล้วก็จะได้แบบ
นี้
หมี ปรบมือให้เพื่อนหน่อยเร็ว เชิญค่ะเชิญเอาไปวางแล้วก็จัดถาดจัดอะไรของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะแล้วนำเสนอตรงนี้เลย เก็บให้เรียบร้อยเก็บวางให้เรียบร้อย ให้เพื่อนมา
พอยังครับปลาร้า
อันนี้ได้ละอันนี้ได้ละอันนี้ได้ละ ตักเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะวางไว้ตรงนี้เลยลูก
ไอ้
ตักใส่นี่เลยแล้วก็
ก็ไอ้แก้มบุ๋มมันจับมาตัด
วาง
ไอ้แก้มบุ๋มมัน
อันนี้นำเสนอแล้วนะ เดี๋ยวกลุ่มนี้เตรียมนำเสนอนะคะ ตักได้เลยลูก ตักได้เลย
ไอ้บูมันเอา
ตักได้เลยคลุกเคล้าเข้ากันหรือยัง ได้ละ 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 ใส่เลย
เอา
ตักเลย
ไอ้นายอย่ากินเลยไอ้นายกินเผ็ดได้
ชิมก่อนนะคะ อร่อยเปล่าไอ้ช้อน
ไม่
นี่ไงช้อน นี่ตักจากนี่เลยก็ได้อะชิมหน่อยดิมันเผ็ดไหมเออชิมเลย เป็นไง
เผ็ดมาก
เป็นไง
ใส่พริกไม่หมดเลยอ่ะ
เป็นไงเป็นไงเข้าโรงพยาบาล
ฮะ
รู้เหมือนกันเลยใส่พริกหมด
มานำเสนอเร็ว
แค่เห็นก็รู้ว่ามันเผ็ดแล้วเผ็ดแสบ
มันเผ็ดแล้ว ก็ตำน้ำพริกนี่คะออกมา
ของพี่ใส่พริกหมดเลย
เอามานำเสนอ
ไม่
นำเสนอผลงาน หนูเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูตรงนี้ลูก มาเชิญมาทางนี้ เชิญมาทางนี้ค่ะ เออ อันนี้ลกที่สุดเลยนะ ขยับมาค่ะ
มันอันเนี้ย
มา
มันเล็กไง
มันน้อยดูดิ
มันหนักแล้วมัน
มา กลุ่มของพูดเลยค่ะ ใครจะเป็นคนพูด
อ่ะเลยต้องนะกลุ่ม
หัวหน้ากลุ่มพูดเลยค่ะ พูดได้ ผลงานของหนูได้แก่อะไร
ได้แก่ตำน้ำพริกตาแดง
เห็ด
เห็ดลม
ลม
มีส่วนประกอบอะไรบ้างคะ
มีพริก
มีพริก
กระ
กระเทีย
เทียม
ม
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บแล้วก็
อ่า
เกลือ
เห็ดหอย
แล้วก็ ปลาร้า
แล้วก็ปลาร้า
เออปลาร้าแล้ววิธีการทำทำยังไงคะ
มีการทำตำให้ละเอียด
ตำให้ละเอียด
แล้วก็คลุกให้เข้ากัน
คลุกให้เข้ากัน แล้วไงต่อ ชิมไหม
ชิม
ชิมเป็นไง
สองคนนี้ไม่ได้กิน
เผ็ด เผ็ดไหมเผ็ดไหม
เผ็ดร้อน
มันต้องเผ็ดร้อนใช่ไหมคะอ่ะหนูมีปัญหาอะไรในการทำ
คือการตำกระเทียมไม่ละเอียด
อ๋อ เพราะมันยังมีกากอยู่ใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าตำให้ละเอียดปุ๊บ ถึงจะเอาออกมาใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้หนูพยายามตำให้ละเอียดที่สุดแล้ว ได้เท่านี้นะคะ ได้แค่นี้ นักเรียนคะได้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนปรบมือให้เพื่อนหน่อยเชิญกลุ่มต่อไปค่ะเชิญค่ะวาง ประจำที่ค่ะ
ดูก่อนทำไม
โอ้ บุ๊กก็ไปทางนี้ดิลูก พี่เข้ามาหน่อย
ไอ้บุ๊กไอ้ผมแปลกไหมกลุ่มแล้วมันมีเยอะกลุ่มสาม เดี๋ยวก่อนน้ำใส่กลุ่มสามกลุ่มสอง
เข้ามาอีกนิดนึงได้ไหมได้ไหม เอา present หน่อยค่ะ present หน่อยค่ะกลุ่มนี้ ได้เมนูอะไรคะ
น้ำพริกตาแดงเห็ดลม
มีส่วนประกอบอะไร
มี
มาฟังหน่อยขยับมาทางนี้ขยับมาทางนี้
กระเทีย ม น้ำตาลปี๊บเกลือ
มาฟังหน่อยมาฟังพี่เขา present หน่อย
ปลาร้า พริกแห้งคั่ว แล้วก็เห็ดลมฝอยค่ะ
อ๋อ มีวิธีทำยังไงคะ
วิธีทำเอากระเทียมแล้วก็พริกที่คั่วแล้วแล้วก็น้ำ
อร่อยอันนี้
ก็เกลือเล็กน้อยแล้วก็
อร่อย
ดัง
ตำให้เข้ากันค่ะ
อันนี้ใส่น้ำตาลปี๊บน้อย
ๆตำให้เข้ากันแล้วชิมหรือยัง
ยังค่ะ
ยังไม่ชิมอ่ะ
ไม่ได้กินช้อนหนัก
ไอ้ล่ำชิมรู้สึกว่าเป็นยังไงคะชิมแล้วเป็นไง
เผ็ดร้อน
เห็นฮะรู้สึกเป็นไงเห็นไหม ตำน้ำพริกเมนูของมันต้องเผ็ดนะคะถ้าไม่เผ็ดไม่ถือว่าไม่ตำน้ำพริกเนาะอ่ะ
ประมาณที่ไหนไม่เขาเรียกว่า
มีปัญหาอะไรในการทำ
ไม่ใช่น้ำพริกร้อน
มีปัญหาอะไรไหมคะในขณะที่ทำมีอะไร
มีค่ะ ตำพริกแล้วพริกมันไม่ละเอียดค่ะ
อ๋อตำพริกไม่ละเอียดแล้วมีวิธีการแก้ไขคือ
ลงในครก
คือตำให้มันนานๆ
ตำให้มันนานๆอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยขอบคุณค่ะเชิญนั่งเชิญประจำที่เลยค่ะปาเดียวนะคะคุณครูจะให้นักเรียนฟังนะฟังนะ
มีไหมคน
ชิมนะชิม และเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การเรียนรู้
แตงกวา
ของแต่ละกลุ่ม
มีใคร
เธอเอาประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันเลยนะมาชิมของแต่ละกลุ่มเชิญเลยค่ะ
เอ็ม ไม่ใส่น้ำปลาไม่โคตรน้อย ไงกลับไหม ไอ้คิ้วกลับไหม
ชิมเลยค่ะชิมของกลุ่มอื่นเลยชิมเลย
เอาแตงกวา แล้ว ชิม
ใคร
ชิมหน่อย
เอาครูกุ้งชิม
ก็ได้
ต้องชิม
เอาแตงกวา
อื่นๆนะชิมของกลุ่มอื่นนะคะ
ชอบกินเผ็ดอ่ะครู
ฮะ
ชอบกินเผ็ดนี่
เลย
มันไม่แตงกวาแล้ว
มันไม่แตงกวาแล้ว
เผ็ด
ร้อน
เค็มนิดหน่อย อันนี้ถือว่าผ่านนะถือว่าผ่าน นี่เป็นไงคะ อันนี้ยังมีกากเยอะอยู่เลย
ของน้อง
หนูเผ็ดอ่ะ
หนูเผ็ดมากหนูก็กินกับเยอะๆเนี่ย
ใส่เกลือ ไอหมูใส่หนึ่งเม็ดนี่เม็ดหนึ่งเลย
อันนี้กากยังมีเยอะแต่ว่าความอร่อยกลมกล่อมติด มาดูทางนี้ค่ะนักเรียนดูยังคุณจะชิมตรงนี้นะ เป็นยังไงคะ
ไม่ได้กินของตัวเองเลย
อันนี้อร่อย
ผมชิมแล้ว
เข้ากันเนาะ อันนั้นก็เข้ากันนะแต่ว่า
ผมได้กลิ่นแต่ปลาร้า
มีกากเยอะ
ผมได้กินแต่ปลาร้าอันนี้ผมชิมแล้ว
เป็นไง
เผ็ด
ตักน้ำพริกต้องเผ็ด
เผ็ดเกิน
ถ้ามีข้าวสักหน่อยเนาะ
ข้าวเหนียว
เป็นไงคะกินหรือยัง กินหรือยัง
ของตัวเอง
ฮะ ฮะ อ่ะ มาค่ะชิมเสร็จแล้วเรียบร้อยยัง มาเชิญมา เชิญมาก่อนค่ะ เชิญมาก่อนเร็ว มาเราจะมาสรุปร่วมกันก่อน เชิญมาค่ะ <laughs> เผ็ดมากไหมมาร่วมกันก่อนเร็วค่ะ น้อง น้องจ๋า น้องเร็วเร็วลูกมา เรามาจะสรุปรวมกันก่อน นะ สรุปรวมกันก่อน เชิญค่ะ เชิญค่ะ เมนูที่ทำคืออะไรคะ
น้ำพริกตาแดงเห็ดลม
น้ำพริกตาแดงเห็ดลม เธอตำแล้วในขณะที่ตำมีปัญหาอะไรบ้าง
มีปัญหาตำกระเทียมไม่ละเอียด
เออ ตำกระเทียมไม่ละเอียด แล้ววิธีแก้ไขทำยังไงคะ
ตำให้มันนานๆ
ตำให้มันนานๆ พริกเผ็ดไหมคะ อร่อยไหม
อร่อย
ถือว่าคุณครูสรุปด้วยตัวเอง และก็นักเรียนสรุปด้วยตัวเองด้วย รวมกันแล้ว ถือว่าผ่านไหมคะ ถือว่าผ่านไหมคะ ถือว่าผ่านนะคะ พี่ไหนพี่มาเร็วๆ จะหมดชั่วโมงแล้ว ตำน้ำพริกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนปรบมือด้วยตัวเองหน่อย ปรบมือนะคะ เพื่อโอกาสหน้าเราก็จะมาทำไส้อั่วเห็ดลมนะคะ ตามที่นักเรียนได้เลือกเมนูไว้ใช่ไหมคะ ในสัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้นะคะ เวลาหมดแล้วนะคะ พบกันในสัปดาห์หน้านะคะ หัวหน้าค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ คุณครู
ค่ะ สวัสดี